ยี่สิบสามกับยี่สิบครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบสอง
วันนี้มาเจอกับปราบครับโอ้โหลูก back kick ครับ โอ้โหตัดลำตัวสวยครับ ประเภทลองของเลยครับจางจินหูครับไม่กลัวอะไรทั้งนั้น back kick ครับ แข้งขวาสวยครับโอ้โห
หมัดหมัดครอสหมัดลุกแม่มีกระโดดไม่ได้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ประกบในแล้วครับปราบโอ้โห
ต้อง ถึงตัวครับอยู่ห่างๆนี้ไม่ได้ครับ
แหมมีตัดลำตัวครับจางจินโอ้โห
อุ้ยเอาครับซ้ายหน้าเต็มๆครับ จับยกบิดโยยเกือบตกเวที
เล่นตีบทแตกแล้วครับ ตัดลำตัวโอ้โหซ้ายครับ ยังไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาได้ครับจางจินหู
จังหวะจะถอยหลังพอดีนะครับเอาครับเริ่มเน้นแล้วครับทางด้านของปราบ
back kick เอ้าเอ้ายังไงครับ โดนนะครับปราบสอนเทพพิทักษ์ ยกกาดสุดโอ้โห งัดศอกครับลูกนี้ครับศอกซ้าย
แตกหรือเปล่าครับ โอ้ เอา
อ๋อเอายังไงครับ
ยังเด้งขึ้นมาไหวไหม แม่วูบไปพักหนึ่งครับ
โอ้โห
เอาครับปลดล็อกได้แล้วครับทางด้านของปราบมาเลยครับตานี้
ทั้งงัดทั้งสับนะครับ แหม่เต็มเบ้าตาเลยนะครับเมื่อสักครู่จางจินหูโดนอีกแล้วครับ โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับนักมวยจากจีน
จะไปใช่แล้วครับยังเด้งดึงขึ้นมาอีกครับแม่
โอ้ยสวนศอกกันครับเรียบร้อยเลยครับ
อ้าว เที่ยวนี้น่าจะไปจริงแล้วครับนิ่งเลยครับนิ่งเลยครับโอ้โห พี่หมอบุญมีขึ้นไปแล้วครับโอ้แฟนๆสะใจครับ
แหมช็อตแรกก็ไม่น่าลุกนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆแกเด้งผลึงขึ้นมาครับแต่ว่าช็อตสองนี่
โอ้ โห
เรียบร้อยครับครั้งหนึ่งครับ
มันจุกตั้งแต่แข้งเลยแล้วครับลูกนี้ครับนี่ครับ
โอ้โห
โอ้ยลูกนี้แม่เกือบหลุดออกนอกเวทีครับ งัดศอกครับโอ้โห
นี่ครับ
งัดเข้ากระโดงคางครับซ้ายหน้างัดเข้าไป
แม่นี่จะสู้นะครับ ลูกนี้เจอตบล้มลงไปแต่ว่ากรรมการไม่ว่าอะไรครับลุกขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวดูช็อตนี่นะครับโดนศอกครับ
โอ้โหเด้งเชือกมาด้วยครับคุณมารุตครับ
สองแรงบวกครับ แม่ประเภทแรกกันใครดีใครอยู่นะครับแต่ว่าศอกของปราบถึงก่อนครับ ช็อตน็อกสุดโหดวันนี้ครับเป็นของปราบสอเทพพิทักษ์ครับ เอาชนะน็อกจางจินหูไปได้ในยกที่สอง